สวัสดีค่ะ ดารา gossip มาแล้วค่ะ กุ้งพลอยเปิดคลิปสอนออนไลน์น้องวีจิ เก่งมากพูดชัดเวอร์ เรียนกับแม่น้องเก่งขึ้นมาก หลังจากที่เคยมีประเด็นร้อนแรงเรื่องพัฒนาการของลูกสำหรับอดีตสามีภรรยาอย่างกุ้งพลอยหนุ่มศรราม ซึ่งพี่ๆแฟนคลับก็ต่างเข้ามาให้คำแนะนำกับพวกเขาผ่านอินสตาแกรมในขณะเดียวกันทางด้านศรราม ก็เพิ่งโพสต์คลิปน้องวีจิ ฝึกพูดเรื่องสีกับคุณย่าพร้อมบอกว่าช้าแต่ชัวร์ค่ะ ล่าสุดกุ้งพลอยก็ได้โพสต์คลิปขณะวิดีโอคอลคุยกับน้องวีจิ มีการร้องเพลงกอไก่ ให้น้องวีจิต่อคำ พบว่าน้องวีจิต่อคำได้หลายอย่างแม่นยำ โดยเธอระบุข้อความว่า จูบทะลุจอ ลูกหมูของแม่จ๋า ขอบพระคุณนะคะพี่หนุ่ม แอท วีจิ underscore เทพิทักษ์ แฮชแท็ก แม่จะสร้างประติมากรรมใหม่ให้ลูกดู ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจดีๆของทุกคนท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาชื่นชมจำนวนมากทั้งบอกว่า หัวใจต้องพองโตมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะแม่จ๋า เรียนออนไลน์กับแม่จ๋าเหรอลูก พูดเริ่มเก่งแล้วหนูวีจิ น้องเก่งขึ้นมากค่ะ ตั้งแต่ได้คุยกับคุณแม่ ควรได้มีโอกาสรับลูกสาวมาอยู่ใกล้ชิดบ้าง เพื่อเกิดความสัมพันธ์โอบกอด ถ้าอยู่กับคุณแม่ป่านนี้คุยเก่งไปแล้ว พี่เลี้ยงยังไงสู้คุณแม่ไม่ได้แน่นอนค่ะ ศักยภาพผิดกันมากพูดชัดแล้วหมูน้อยเรียนออนไลน์กับคุณแม่ ขนาดแม่สอนออนไลน์ยังพูดแล้ว ถ้าอยู่ด้วยคงพูดตามไม่ทันแน่ เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี้ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารา gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ